เดี๋ยวชงสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พี่รินก็พาทุกๆคนมาทำขนมกันค่ะ มาทำขนมที่เขียงนานะคะ ทุกคนบ้านนาจ้าก่อนอย่างอื่นเราก็ต้องไปก่อไฟก่อนนะคะ หาฟืนก่อน <laughs> หาฟืนเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาก่อไฟนะคะ เรามีแต่อะไรนะไม้ไอ้ไผ่ที่พ่อตัดทิ้งเป็นก้อนไอ้ท่อนๆไว้นะคะ แล้วเราก็ก่อไปเรื่อยๆค่ะ กว่าจะได้กินนะคะ ลมพัดแล้วพัดอีกนะคะ มันก็ไฟไม่ติดสักทีใช้เวลานานมาก <laughs> นานแล้วไม่ได้ก่อไฟนะทุกคน อันนี้ก็มาก่อไฟที่เขียงนาก็เลยแบบใช้เวลานิดนึง เออ กว่าจะได้กินนะคะ มันก็ไม่ได้ง่ายเลยนะ และแล้วเราก็ทำได้ค่ะทุกคน เพราะว่าเรามีอะไรนะ เขาเรียกว่าหนังยาง <laughs> หนังยางรถนะคะ ช่วยนะคะ เพราะว่าไม่งั้นคือลมมันตีนะคะ มันจะไม่ติดนะ และจากนั้นเราก็ก่อไฟเสร็จแล้วจ้า ตั้งหม้อเลยค่ะ ตั้งหม้อเสร็จนะคะ เราก็รอให้น้ำมันเดือดก่อนนะ ค่อยเทสาคูเข้าไปค่ะ แล้วก็คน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 จ้า ระหว่างเทสาคูก็คือเราก็ต้องเอาสาคูไปผ่านน้ำนิดนึงนะคะ แล้วก็ค่อยเอามาใส่นะคะ เวลามันจะได้แบบไม่ติดกันนะทุกคน แต่ว่าอันนี้คนจนเละไปแล้ว <laughs> ลูกสาวก็มาช่วยนะคะ <laughs> อันนี้เราใส่น้ำตาลแล้วก็มันได้ที่แล้วนะคะ เราก็เอามาใส่กะทิไปเลยจ้าทุกคน การที่เราจะใส่กะทิคือรอให้แบบเออเราเราออกมาเอาออกมาก่อนนะ เพราะว่าไม่งั้นคือเดี๋ยวมันจะไม่อร่อยค่ะ มันจะไม่มัน <laughs> ลูกสาวก็ช่างช่วยนะคะ <laughs> และแล้วเราก็ถึงเวลาเรียกพ่อกับแม่แล้วก็สามีมากินกันแล้วจ้า อันนี้คือพ่อตานะคะ พ่อตาบอกว่าอร่อยมาก พ่อก็ไม่ได้บอกว่าหวานมากนะ แต่อีนางสามีฉันนี่บอกหวานหวานบอกว่าไปแล้วนะทุกคน เดี๋ยวรอบหน้ามาทำคลิปใหม่ให้ค่ะ